ครับวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวมาม่าเกาหลีนะครับ แป๊บนึงนะครับ มันไม่ค่อยสว่างนะครับ
แล้วกูนะกูพาไปหาหมอมันไม่มีตังค์สักบาทเลยมึงเชื่อไหม เนี่ยบอกว่า
ครับ อันนี้แบบน้ำนะครับ แบบน้ำก็
จะเอารถไปเปลี่ยนให้มันใช่ป่ะรถมันไม่มีที่
แบบน้ำนะครับ ก็เป็นแบบ
ตัวเลขไง
ของ samyang นะครับ samyang แบบน้ำ
โอ้หลายคนให้แอนนั่งลูกศิษย์กับ
samyang แบบน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้แบบแห้งนะครับ แบบแห้งก็ เดี๋ยวให้กิน เหมือนกันนะครับ แต่แบบแห้งเผ็ดกว่านะครับ อันนี้แบบน้ำก็เผ็ดครับ แบบน้ำไม่รู้ว่าจะอร่อยเปล่าครับซื้อมาครั้งแรกนะ ชื่อว่ากิมจิราเมงอ่ะ กิมจิราเมงกึ่งสำเร็จรูปกิมจินะครับ ตา samyang ก็ผมจะดูหน้าซองก่อนครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวการกิน ตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยว ครับก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ